เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม STPKung คนดีคนเดิมเช่นเคย เอาละวันนี้ผมจะมาสอนวิธีที่จะหาเหรียญไปซื้อแมปเล่นเกมในเกม Age of Conquest กันนะ ซึ่งเกมนี้เขามีแมปแจกฟรีแล้วก็แมปที่เป็นแบบต้องเติมเอาอะนะครับผม ซึ่งเหรียญเนี่ยส่วนใหญ่ต้องเติมเอา แต่มีวิธีที่จะหาฟรีๆมาได้อยู่จริงผมจะสอนนะมาที่แมปแล้ว modding โอเค เราก็จะเห็นว่ามีแผนที่ฟรีให้โหลด มีแผนที่นู่นนี่นั่นให้โหลดให้ซื้อ อาจจะศักดินาญี่ปุ่นที่เป็นยังไง อ่า อันนี้ต้องเข้าสู่ระบบนะ เดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบแป๊บนึงนะ อ่า หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบเสร็จเนี่ย หน้าต่างข้างบนเนี่ยจะขึ้นมาเห็นไหม จริงๆเราจะมีอยู่แค่ศูนย์เหรียญอยู่ข้างบน ไม่มีเหรียญนะ อันนี้ผมก็ทำไปหลายแมปแล้วเนาะ ก็ได้เหรียญมาซื้อแมปจีนเล่นนะเนาะ โอเค อย่างสมมติเราจะซื้อ อ่า สัญญาญี่ปุ่น ใช้ สี่ร้อย เหรียญหรือ สี่พัน เหรียญ หรือจะซื้อเป็นแบบราคาเท่านี้ อ่ะ สี่ดอลลาร์ ยี่สิบ ดอลลาร์ สามารถปรับแต่งอะไรได้ด้วย โอเค ประมาณนี้ นี่เป็นแผนที่ฟรี จักรวรรดิแห่งเอเชีย อันนี้ก็ อันนี้ไม่ฟรีนะ จักรวรรดิเอเชีย ต้องซื้อ แต่ว่าผมซื้อมาแล้ว ผมขอโหลดไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค เอาไว้เล่น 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 โหลดไปก่อน โหลดไปก่อน โอเค ต่อมานะ ก็ อันนี้เป็นดาวน์โหลดแผนที่ก็คล้ายๆกันเนาะ แต่ เอ๊ะ แล้วถามว่าเราจะไปหาเหรียญจากไหน ก็เมื่อกี้เลยที่ผมกดมา modding สีเหลืองๆตรงนี้ อ่ะ การแปลกรุณาแปล เห็นไหม อะไรปะ เออ เราเนี่ยไปก็มีภาษาไทย ศูนย์การแปลภาษา แล้วก็เลือกภาษาเลยว่าจะแปลเป็นภาษาไหน อ่า นู่นนี่นั่นมีภาษาให้แปลเยอะแยะ เราคนไทยเรารู้ภาษาไทยเราแปลภาษาไทย เลือกไปเลย ภาษาไทยเนี่ยมันแปลไปแล้ว เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งเป็นผมเองที่แปลไปเนี่ยประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ <laughs> มันต้องแปลเยอะมากๆถึงจะได้เหรียญมาถึงร้อยระดับหลักร้อยอ่ะ มันให้แค่นี้เดียว อ่ะเนี่ย สมมติอ่ะเห็นไหม เอ ไอ Kingdom คำเนี้ยคำเดียว มันให้อยู่แค่สามเหรียญเนี่ย แล้วก็เขียนแปลไป เอ ไอ Kingdom โอเค แปลว่าอะไร เออ เราก็ อ่ะ อาณาจักร แนะนำนะ แปลให้ถูกอย่าแปลมั่วนะ เพราะว่าคนมันจะไปปรากฏให้คนเล่นเห็นด้วย นะ อ่ะ โอเค อาณาจักรของ เอ ไอ เนาะ มีวงเล็บสี่แล้วก็สี่ตามโอเค อ่ะมีเท่านี้ โอเคแล้วก็ยื่นเสนอไป จึงยอมรับการแปลมันก็จะยอมรับการแปลของเราเราก็รอนิดนึงนะมันก็จะส่งเหรียญมาให้อันนี้รอเหรียญ เป็นอ่ะตอนนี้แมปผมโหลดเสร็จแล้วนะ ก็จะรอเหรียญเราก็รอไปสักพักมันก็จะเดี๋ยวมันก็ส่งให้เราเอง นะ บางอันมันก็แปลไม่ได้นะไอ้พวกโค้ดแบบเนี้ยเห็นปะ อันนี้แปลไม่ได้ถึงจะให้เยอะก็จริงเหมือนแบบแปลได้แต่จริงๆมันแปลไม่ได้นะ อ่ะ Africa colonization อ่ะมันแปลว่าอะไรก็แปลไป Ancient world อ่ะอันนี้ผมก็จะแปลว่า Ancient world โลกโบราณเนาะ โลกโบราณ โลกโบราณ มีเลขอะไรหก ใส่เลขอาราบิกได้เพราะเรารู้เรื่องกันเนาะ เออ หก วงเล็บปิดไป ไปยื่นเสนอ โอเค แต่ ถ้าเราไม่มีทักษะในภาษาอังกฤษมันสามารถที่จะแปลภาษาแบบ โดยใช้แบบแอปของมันนะ แปลอัตโนมัติด้วย เอ พี ไอ จุดการเคลื่อนไหวของภาพ Animated Image ซึ่งบางครั้งมันก็แปลผิดๆถูกๆนะ มันก็ไม่ สามารถที่จะแปลถูกเสมอ Ancient World โลกโบราณอ่ะเดี๋ยวเราแปลก็ตรงตัว Animator แล้วก็วันนี้มันก็ตรงตัวไปนะ มันทับๆเลย บางอันก็แปลไม่ได้เห็นไหมไอตัวข้างล่างมันก็แปลไม่ได้เหมือนกัน Basic Modding Intro อ่ะพื้นฐานอะไรของมันก็ไม่รู้แปลข้างล่างมันมันมั่ว อ่าโอเคประมาณนี้เนาะ ก็ ถ้าภาษาไทยมันแปลไปเยอะแล้วแล้วเราไม่มีที่จะแปลเราก็แปลภาษาอื่นก็ได้นะ ถ้ามีทักษะภาษาเนาะ อ่าเช่นอ่าภาษา แปลเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะอันนี้ภาษาญี่ปุ่นอ่ะภาษาไปตรงกันกับที่เลือกอันนี้เราก็ สามารถที่จะเปลี่ยนได้ สามารถมาเลือกได้เนาะ รอให้มันโหลดแป๊บนึง อ่ะ เนี่ยเราก็มาแปลภาษาเอา เหมือนกัน นะ บางอันมันก็ล็อกเพราะว่ามีคนแปลไปแล้วอะเนาะเนี่ยเห็นไหม มีคนแปลไปแล้วมันก็แปลไม่ได้โอเค เราก็ภาษาไทยเราก็แปลไปเถอะ เท่าที่เราจะทำได้นะ ก็แนะนำว่าแปลให้ถูกแปลให้มันตรงตามหลักของมันนะต้อง อ่าตรงตามคำของมันหลักไวยากรณ์ของมันนะเพราะว่า เราแปลไปเนี่ยอุ้ยนี่ผมพูดผิดเห็นไหม อันนี้ไม่ไม่ผิดไม่ผิดเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ผมแปลคนเดียว <laughs> ขี้โกงนิดนึง เราเงินเยอะแล้ว อันนี้ผมก็มาเผยวิธีเนาะสำหรับเกมนี้ นะ แล้วก็ไปนั่งแปลก็ขอให้ขอร้องเลยนะ ถ้าจะมาแปลเอาเงินฟรีเนี่ยก็ แปลให้ถูกแปลให้ตรงด้วย เพราะว่ามันจะไปปรากฏกับคนเล่นนะ เดี๋ยวคนเล่นจะงง เออ มันจะมีผลภายหลังด้วย เกมนี้เขาก็ยุทธศาสตร์ดีอยู่พอสมควรนะ ให้คนเล่นมาแปลเอง สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะ STPKung โอเคครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้